นวัตกรรมวัฒนชีวาของเรา สร้างขึ้นมาพัฒนาขึ้นมา ไม่ใช่เพื่อการรักษาโรคนะครับแต่เพื่อป้องกันเพื่อให้มี ชีวิตที่ดีขึ้นจากการที่ย้อนวัยชะลอวัย
ค่ะ
นะครับแล้วก็ลดความเสี่ยงของการเกิดโรค
ค่ะ
นะครับเราไม่ต้องการให้มีการใช้เพื่อรักษาโรค
อืม
แต่ใช้เพื่อการชะลอวัยย้อนวัยแล้วก็มีชีวิตยืนยาวขึ้นจากการที่มีเทโลเมียร์ที่มีเสถียรภาพมากขึ้นนะครับ ไม่สั้นเร็ว สุขภาพร่างกายก็ดีขึ้น จึงลดความเสี่ยงจากการเกิดโรคชราทั้งหลายนะครับ แล้วก็ จากการทดสอบสูตรสีน้ำตาลของเราเพิ่มทั้ง ซี ดี สี่ และ ซี ดี แปด เซลล์ภูมิคุ้มกันและก็เซลล์ตีพิฆาตนะครับ ภูมิคุ้มกันในร่างกายก็เพิ่มขึ้นเพราะฉะนั้นสามารถป้องกันการเกิดมะเร็งได้นะครับ
ค่ะ
แต่สำหรับผู้ที่มีปัญหาแพ้ภูมิตัวเองซึ่งภูมิคุ้มกันเยอะอยู่แล้วเยอะจนกระทั่งทำลายอวัยวะของเรานะครับถ้าต้องการเสริมสร้างเทโลเมียร์เนี่ยเราต้องไม่สร้างภูมิคุ้มกันให้มันเพิ่มขึ้นนะครับเพราะเพิ่มขึ้นไปแล้วร่างกายจะไม่สุขไม่มีความสุขแล้วครับเพราะฉะนั้นต้องใช้สูตรที่ไม่เพิ่มภูมิคุ้มกัน เราก็พัฒนาขึ้นมาสำหรับคนที่ต้องการเป็นพิเศษนี้นะครับว่าให้สูตรใช้สูตรที่ปรับภูมิคุ้มกันให้สมดุล จัดการกับปัญหาภูมิคุ้มกันตัวเองแล้วก่อนนะครับจัดการให้เสร็จก่อน เมื่ออาการดีขึ้นเกือบจะปกติแล้วค่อยมาเสริมสร้างเทโลเมียร์โดยการเพิ่มภูมิคุ้มกันโดยการไม่เพิ่มภูมิคุ้มกันให้มากเกินไปอีกด้วยสูตรสีชมพูนะครับอันนี้ชัดเจนนะครับ
ค่ะ
ไม่ต้องการให้ใช้วัฒนชีวาเพื่อการรักษาโรค
ค่ะ
ให้ต้องการเพื่อ ชะลอวัยย้อนวัยมีสุขภาพดีขึ้นแล้วก็ลดความเสี่ยงของการเกิดโรคทั้งหลายตลอดจนป้องกัน มะเร็ง